สวัสดีวันนี้เราก็มีอะไรมาให้ดู ก็จะเป็นอันนี้ เป็นเราถักมันให้เองนะ มันก็จะเป็นหางมัน ก็จะเป็นผมที่จริงผมจะสยายแหละ แล้วก็เราก็ทำ
เลือกดู
นี่ชื่อว่าลาลิตี้ อันนี้ตัวใหญ่350ที่จริง390เขาลดให้ซื้อประจำแล้วก็
อ่ะ
นี่
อะไร มันไม่อยู่
อันนี้
สัญญาณหาย เอ้า อะไรวะ
ตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ตัวนี้เป็นตัวเล็กมาก
เอาเกตเบอร์ตัวอยู่เห็นยัง
อืม
ชื่อว่าฟานเตอร์ชาย มันจะเป็นงอขา เลยคิดว่ามันน่าจะชื่อว่าฟานเตอร์ชาย
เอาได้นะพวงเอาได้แล้วนะ ไหนอะ เอาได้แล้วเอาได้แล้วระยองเขาว่ามันใช้ได้ เอาได้แล้วฉันได้เอาได้เอาได้ มะปราง มะปราง มะปรางเนี่ยเป็นของใหม่นะพวง ฉันถูไป เห็นไหมล่ะมันถูไป
บาย
คนหลงคนหวานไม่หน่อยแล้วพวง